เลี้ยงน้องแมวแบบอิสระเลี้ยงแบบปล่อยต้องระวังไวรัสลิวคีเมียให้ดีนะคะ ถ้าหากว่าไม่ได้ป้องกันไว้แล้วน้องไปติดไวรัสตัวนี้มาอาจทำให้น้องเสียชีวิตได้ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Sasi Cat Craft กับหมอศศินะคะ ช่องของเราเนี่ยก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพน้องแมวนะคะ พฤติกรรมน้องแมวรวมไปถึงอาหารของน้องแมวนะคะ ใครเป็นทาสแมวก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆแบบนี้เนาะเรื่องการเลี้ยงน้องแมวแบบอิสระนะคะ ก็จะเป็นเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยก็ยังเลือกวิธีเลี้ยงแบบนี้อยู่นะคะ ซึ่งถามหมอเนี่ยหมอก็บอกว่ามันไม่ผิดนะคะ เพียงแต่ว่าเราจะต้องรู้ว่าถ้าเกิดเราเลี้ยงแบบอิสระเลี้ยงแบบปล่อยเนี่ยเราจะต้องระวังอะไรบ้าง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการไปติดโรคไวรัสค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะรู้อยู่แล้วเนาะว่าเราควรจะต้องฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะคะ เป็นวัคซีนที่ประเทศไทยต้องฉีดนะคะ เพราะว่ายังมีการระบาดอยู่ ปัจจุบันก็เริ่มมีการฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้า วัคซีนไข้หัดแมวนะคะ แต่อย่าลืมวัคซีนตัวนี้นะคะ นั่นก็คือวัคซีนป้องกันไวรัสลิวคีเมียค่ะ ในประเทศไทยนะคะ ทางสมาคมสัตวแพทย์แห่งประเทศไทยหรือว่า VPAT ก็แนะนำว่าวัคซีนลิวคีเมียถือว่าเป็นคอวัคซีนหรือเป็นวัคซีนที่จำเป็นต้องฉีดนะคะ เพราะว่ามันมีการระบาดค่อนข้างเยอะนะคะ ในลูกแมวนะคะ แม้ว่าเราจะมีการเลี้ยงปิดนะคะ แต่ก็แนะนำให้ฉีด เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นแจ็คพอตได้รับเชื้อมาเนี่ย การฉีดวัคซีนจะช่วยลดความรุนแรงของโรคนะคะ ไม่ทำให้น้องเนี่ยเกิดการพัฒนาของไวรัสจนทำให้ป่วยจนเสียชีวิตได้ค่ะ การฉีดวัคซีนก็จึงจำเป็นมากๆในน้องแมวนะคะ แล้วการติดไวรัสตัวนี้นะคะ ก็มักจะไปติดจากน้องแมวจรข้างนอกที่เขาไม่ได้รับการฉีดวัคซีน แล้วเขาก็มีไวรัสนี้อยู่ในร่างกาย ซึ่งการติดเนี่ยก็จะเกิดจากการที่ไปเลียกินนะคะ ในบริเวณที่มีเชื้อ อย่างเช่นปนเปื้อนมากับน้ำลาย ปัสสาวะ อุจจาระนะคะ รวมไปถึงจากแม่สู่ลูกได้ค่ะ ก็คือจากแม่แมวสู่ลูกแมวได้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าน้องแมวของเราหลุดออกไป ไปเจอกับน้องแมวข้างนอกไปกัดกันนะคะ หรือว่าน้องแมวของเราไปเลียบริเวณที่มีเชื้อของน้องแมวที่เป็นไวรัสอยู่เนี่ยก็สามารถรับเชื้อมาได้ ถ้าหากไม่มีภูมิคุ้มกันจากวัคซีนก็สามารถทำให้รับโรคนี้เข้าไปได้ค่ะ จริงๆแล้วไวรัสลิวคีเมียเนี่ยอยู่ในสิ่งแวดล้อมได้ไม่นานนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดมันอยู่ในแบบอย่างเช่นเป็นพวกน้ำมูกน้ำลายน้ำตาอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าปัสสาวะเนี่ยมันก็มีตัวที่เก็บเชื้อมันก็อาจจะอยู่ได้นานมากขึ้นโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยไวรัสเนี่ยก็จะอยู่ในสิ่งแวดล้อมประมาณ 10-15 นาที แต่ก็สามารถใช้เป็นพวกเดตตอลแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยค่ะ สามารถทำให้ฆ่าเชื้อไวรัสได้นะคะ ก็กำจัดไวรัสได้ไม่ยากค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าน้องแมวของเราเลี้ยงแบบอิสระเนี่ยแนะนำว่าจะต้องมีการตรวจเช็คทุกปีนะคะ ก่อนที่จะฉีดวัคซีนลิวคีเมียนะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะไปรับเชื้อได้มาตลอดที่เราต้องตรวจไวรัสก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าพบว่าน้องแมวไปรับเชื้อมาแล้วเนี่ยก็จะไม่มีประโยชน์ในการฉีดวัคซีนค่ะ เพราะเราไม่แนะนำให้ฉีดวัคซีนมากเกินไปโดยไม่จำเป็นนะคะ และวัคซีนลิวคีเมียเนี่ยเราสามารถเริ่มฉีดได้ตั้งแต่น้องแมวอายุ 8 สัปดาห์หรือ 2 เดือนขึ้นไปนะคะ แต่โดยส่วนมากแล้วเนี่ยคุณหมอก็จะแนะนำให้ฉีดวัคซีนป้องกันไข้หัดแมวก่อน แล้วก็จะมีการนัดลิวคีเมียแยกกันนะคะ ซึ่งก่อนที่จะฉีดวัคซีนลิวคีเมียนะคะ คุณหมอก็จะมีการให้ตรวจไวรัสก่อนนะคะ ว่าเขามีการติดเชื้อมาแล้วหรือยัง ซึ่งก็จะมีการใช้ชุดตรวจนะคะ เป็น screening test นะคะ อันนี้สามารถรู้ผลได้ที่คลินิกเลยนะคะ รู้ผลภายใน 10-15 นาทีนะคะ ซึ่งวิธีการใช้ชุดตรวจจะเป็นการตรวจแบบคัดกรองเบื้องต้นนะคะ ซึ่งมันจะมีบางกรณีนะที่น้องแมวของเราเนี่ยเขามีเชื้อลิวคีเมียอยู่ แต่เป็นระยะแบบแอบแฝงไม่แสดงอาการนะคะ ซึ่งระยะนี้เนี่ยการตรวจด้วยชุดตรวจจะไม่พบค่ะ การตรวจว่าน้องแมวมีแฝงจริงๆไหมเนี่ยเราจะเป็นการส่งเลือดตรวจ PCR เราจะตรวจหา proviral DNA ของไวรัสลิวคีเมียค่ะ การที่เรารู้ว่าน้องเขามีไวรัสแฝงนะคะทำให้เราสามารถแยกน้องเขาออกจากการเลี้ยงตัวอื่นๆ แล้วก็สังเกตอาการอย่างใกล้ชิดได้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าตอนนี้เราเลี้ยงน้องแมวที่เป็นลิวคีเมียอยู่นะคะ วันนี้หมอก็จะมาแชร์นะคะว่าเราควรจะดูแลน้องเขายังไงในการดูแลน้องแมวที่เป็นไวรัสลิวคีเมียนะคะ แนะนำให้เลี้ยงระบบปิดนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ไปรับเชื้อโรคมาเพิ่มนะคะ เพราะถ้าเกิดว่ายังออกไปนะคะ แล้วถ้าเกิดอย่างเช่นไปเจอน้องแมวต่างถิ่นน้องแมวตัวอื่นแล้วไปกัดกัน เกิดเป็นการบาดเจ็บเป็นแผลเป็นฝีขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสจะทำให้ไวรัสกำเริบขึ้นมา หรือแผลหายช้า รวมไปถึงอาจจะไปรับโรคอื่นๆเพิ่มขึ้นมาได้ เพราะว่าไม่ได้มีแค่ไวรัสลิวคีเมียอย่างเดียว อาจจะไปรับเอดส์แมวมาเพิ่มก็ได้ รวมไปถึงเราจะได้ควบคุมเรื่องปรสิตแทรกซ้อนอย่างเช่น พวกเห็บหมัดนะคะ พยาธินะคะ การเลี้ยงระบบปิดก็จะช่วยไม่ให้น้องเนี่ยเขามามีตัวพยาธิที่จะมาทำให้ภูมิคุ้มกันลดลง นอกจากนี้อาหารที่มีคุณภาพสูง แล้วก็วิตามินที่จำเป็น เนื่องจากว่าน้องที่ป่วยเป็นลิวคีเมียนะคะ แบบแสดงอาการแล้วเนี่ยหลายๆตัวก็จะพบว่ามีปัญหาเรื่องเลือดจางด้วยเนี่ย การทานวิตามินเสริมที่มีกลุ่มบำรุงเลือดนี่ก็ช่วยได้ แต่อันนี้แนะนำว่าให้ตรวจเลือดกับคุณหมอก่อนนะคะ ว่าผลเลือดมีอะไรผิดปกติ แล้วเราก็จะได้ให้การรักษาแล้วก็การบำรุงที่ถูกจุดนะคะ ส่วนระหว่างนี้เนี่ยการเสริมภูมิคุ้มกันก็เป็นเรื่องที่จำเป็นนะคะ การทำให้น้องไม่เครียดก็จำเป็น เรื่องการเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ จริงๆปัจจุบันมันจะมีหลายผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันมากๆ ที่แนะนำสำหรับน้องแมวลิวคีเมียนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มเสริมอาหารไม่ว่าจะเป็นพวกเบต้ากลูแคนตัว LPS หรือว่าตัวสมุนไพรสกัดอย่างเช่นคานไวรัลนะคะ รวมไปถึงกลุ่มยาต้านไวรัสอย่างเช่นเป็นพวก feline interferon omega อันนี้ก็จะมีหลากหลาย รวมไปถึงการใช้ยาต้านไวรัสโดยตรงนะคะ อันนี้เนี่ยให้ดูเป็นเคสเคสไปนะคะ เพราะว่าผลเลือดน้องแมวแต่ละตัวเนี่ยจะไม่เหมือนกัน และการเลือกใช้ยาต้านไวรัสก็จะแตกต่างกันไปนะคะ รวมไปถึงการใช้เสริมภูมิ ถ้าอาการไม่รุนแรงมากนะคะ แนะนำให้กินวิตามินรวมเสริมธาตุเหล็ก แล้วก็เสริมภูมิอย่างเช่นพวกเบต้ากลูแคน LPS คาร์เวรอลเนี่ยก็ได้ค่ะ แต่ถ้าอาการรุนแรงมากๆก็อาจจะต้องใช้ยาต้านไวรัสด้วยนะคะสำหรับใครที่กำลังดูแลน้องแมวเป็นไวรัสอยู่นะคะ อาการเป็นยังไงบ้างตอนนี้รักษาไปถึงขั้นไหนแล้ว ลองมาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะ ว่าน้องได้ไวรัสมาได้ยังไง และตอนนี้อาการเป็นไงบ้างนะคะ อย่างของหมอนะคะ ก็มีน้องแมวที่เป็นไวรัสเป็นน้องแมวจรที่มาขออาศัยอยู่เนี่ยตอนนี้ก็ดูแลอยู่2ตัวนะคะ ก็ดูแลด้วยการให้อาหารที่มีคุณภาพดีนะคะ ร่วมกับการเสริมภูมินะคะ ซึ่งอย่างตอนนี้ที่หมอใช้ให้กับแมวตัวเองอยู่นะคะ ก็คือจะเลือกเป็นตัว Feline Interferon Omega แบบให้กินวันละครั้งทุกวันนะคะ ซึ่งการเลือกเนี่ยอันนี้มันจะขึ้นอยู่กับน้องแมวของเราด้วยนะคะว่ากินง่ายไหมกินยากไหมนะคะ หลายๆตัวเนี่ยก็ให้ทานแบบเม็ดหรือแคปซูลก็ง่ายก็สามารถเลือกได้ตามลักษณะน้องแมวของเราค่ะ ร่วมกับการให้กลุ่มวิตามินบำรุงที่มีบำรุงเลือดด้วยนะคะ ก็ทำให้น้องแมวเนี่ยตอนนี้สุขภาพก็แข็งแรง happy และที่สำคัญนะคะ ถ้าน้องแมวของเรายังไม่ได้ทำหมันนะคะ ถ้าสุขภาพผลเลือดอยู่ในเกณฑ์ดีก็แนะนำให้ทำหมันค่ะ เพราะจะช่วยลดเรื่องของความเครียดนะคะ ในการที่อยากจะออกไปผสมพันธุ์ได้ด้วยค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เลี้ยงแมวอยู่นะคะ เลี้ยงแมวจรแบบอิสระเนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดนะคะ แต่เราต้องดูแลให้ดีนะคะ เลี้ยงแบบมีความรับผิดชอบด้วยการดูแลป้องกันสุขภาพของเขาด้วย แต่ว่าถ้าน้องเขาป่วยแล้วเนี่ยก็อย่าลืมดูแลตามที่หมอแนะนำด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ